อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับคุณครูบิสบัสวาหะค่ะ เราจะมาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเติมโค้ดลงในช่องว่างตามคำที่กำหนดให้ โดยมีโค้ดเป็นตาราง 1 ถึง 8 และ A ถึง J ค่ะ เช่นในตัวอย่างนะคะคำว่าแม่ มีโค้ดว่า B4 I1 J5 นักเรียนสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเป็นโค้ดอันนี้ นักเรียนก็มาดูในตารางค่ะคำว่าแม่มีสระแอ เรามาดูว่าสระแออยู่ตรงไหนคะ สระแออยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ อยู่ในบรรทัด B แถวที่ 4 ดังนั้นจึงเป็นโค้ด B4 ค่ะ ต่อไปคำว่าแม่มอม้าค่ะ มอม้าเรามาหาคำว่ามอม้าต่อ มอม้าอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย มอม้าอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คืออยู่บรรทัด I แถวที่ 1 ค่ะ ดังนั้นก็เลยเป็น I 1 ค่ะ ต่อไปคำว่าคำไม้เอกต่อไปเป็นวรรณยุกต์ไม้เอกกันค่ะ ไม้เอกอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ บรรทัด J แถวที่ 5 ค่ะ ก็เลยกลายเป็น J5 ต่อไปครูจะยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งค่ะ คำว่าพ่อ คำว่าพ่อเวลาสะกดก็จะสะกดพออพอไม้เอกพ่อ ดังนั้นเราจะเอาพอพานก่อนค่ะ พอพานอยู่ตรงไหนคะ พอพานพอพานอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือตรงกับ บรรทัด H แถวที่ 6 ค่ะ ก็คือ H 6อันนี้คือโค้ดแรก ต่อไปคำว่าสระอพออพอไม่ใช่ออ่างนะคะสระอสระออยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือ B แถวที่ 8 ค่ะ B 8แล้วก็วรรณยุกต์ไม้เอกเหมือนกันค่ะ ไม้เอกก็คือ J 5 ค่ะ J5 อันนี้คือโค้ดของคำว่าพ่อ ต่อไปคำต่อไปให้นักเรียนลองทำเองค่ะ ง่ายๆมากเลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับใบงานที่ครูให้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานของครูนะคะ ให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่นักเรียนถ่ายหรือนักเรียนจะถ่ายรูปขณะที่นักเรียนทำก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปใบงานของนักเรียนที่เสร็จแล้วลงในไลน์กลุ่มของชั้นเรียนนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย